อืม แบบคลุกพริกเกลือหนึบหนึบหนับหนับ อืมฉ่ำ อืม แล้วอันนี้นะ มันเหมือนเป็นขนมทานเล่นที่แบบมีประโยชน์มากๆเพราะว่ามันคือสับปะรดแท้ๆทุกคน ไปแทรกซึมในเนื้อเนี่ยได้แบบพอดีเลยแบบซึมซับน้ำลายแตก อืม สตรอเบอรี่ทุกคนชอบกินมากแล้วก็หายากมีแค่ตามฤดูกาล ติชอบกินแล้วก็ซื้อมาตลอดได้ไปเจอเจ้านี้ครับนี่ ผลไม้อบแห้งไร่ณฤทธิ์เป็นลูกค้าประจำเลยตอนนี้เพราะว่าของเขามีหลายอย่างมากทุกคนติกินนะ ติชอบมากอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยเขาใช้สตรอเบอรี่ขนาดจัมโบ้ลูกใหญ่นิ่มไม่แข็งอบใหม่ๆไม่มีค้างสต็อกนะครับ feel แบบกินแล้วมันยังฟินอยู่อ่ะ อืม สตรอเบอรี่เขาจะมีแบบสองรสชาตินะครับเป็นรสแบบธรรมชาติเปรี้ยวนำหวานตามคล้ายๆแบบเยลลี่อะทุกคนแต่ว่ามีประโยชน์เพราะเป็นผลไม้ทั้งลูกเลยอืม เคี้ยวเพลินมากแล้วก็อีกแบบหนึ่งแบบสามรสคลุกพริกเกลือนี่พูดแล้วน้ำลายแตก มันแซ่บมากทุกคนนี่ น่ากินมาก ปกติใช่ป่ะมันเป็นสตรอเบอรี่อบธรรมดานะอันนี้แบบคลุกแบบสามรสทุกคนจะได้แบบว่าครบรสเลย อืมมันแซ่บครบรสหยุดกินไม่ได้ทุกคน ต้องลอง แต่ขนาดสตรอเบอรี่ก็จะขึ้นอยู่กับตามฤดูกาลนะทุกคนถ้าแบบช่วงฤดูที่ไม่มีอ่ะลูกเขาก็จะเล็กหน่อยนะ แต่เขาก็ให้ปริมาณเยอะให้มันเดิมแล้วคุ้มค่ามาก ชอบแบบสามรสมาก นี่กินแบบฟินๆต้องหลายๆชิ้น อือหือ ลูกใหญ่ๆ อืม สำหรับที่เพจไร่ณฤทธิ์อาหารเสริมสุขภาพดีนะครับเขายังมีมะเขือเทศออร์แกนิกอันนี้เหมาะกับคนรักสุขภาพมากเขามีมะเขือเทศออร์แกนิกนะครับที่ปลอดภัยไร้สารไม่มีน้ำตาลนะครับจะมีหลายแบบนะ เฮ้ยชอบนะเขาใช้มะเขือเทศล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนรสชาติจะเปรี้ยวอมหวานนะครับเป็นรสธรรมชาติทานง่ายไม่มีน้ำตาล ใส่สุขภาพแบบนี้ แบบคลุกพริกเกลือหนึบหนึบหนับหนับ อืมฉ่ำ คนไม่ทานมะเขือเทศฟังทางนี้นะ ตัวเนี้ย ไม่หวานไม่แสบคอจะแบบเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็หวานตาม อร่อยมากอันนี้ทานได้ทุกวัยเลย แล้วนี่ทุกคนมะเขือเทศสามรสคลุกพริกเกลืออันนี้เขาบอกว่าขายดีสุดนะเนาะ อืม อันเนี้ย มันมีความ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม ครบรส นี่มันเหมือนกินแบบ เยลลี่แต่ว่ามันมีความแซ่บแบบมันไม่เลี่ยนอ่ะมันทานได้เพลินๆนะทุกคน ลูกใหญ่ๆอันเนี้ยเป็นผลไม้สดจากไร่ณฤทธิ์เลยนะครับ อืมแล้วเขาก็มาทำอบแห้งนะ มีอย.ด้วย ปลอดภัยหายห่วง อืมอร่อยมากเลยอะไม่แปลกที่จะขายดีนะติดใจอ่ะหมดนี้ต้องสั่งเพิ่มแล้วเอาไว้กินเพลินๆเอามะเขือเทศไปคลุกกับพริกเกลือใช่ป่ะมันยิ่งอร่อยกลมกล่อมต้องลองทุกคน นอกจากมะเขือเทศกับสตรอเบอรี่นะครับทางไร่ณฤทธิ์เขามีผลไม้อบตามฤดูกาลอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกล้วยหนึบขิงอบเข้าไปที่แฟนเพจไร่ณฤทธิ์อาหารเสริมสุขภาพดีได้เลยนะครับมะม่วงจะมีสองแบบนะครับอันนี้เป็นแบบไม่ปรุงรสเป็นแบบรสธรรมชาติเปรี้ยวหวานอร่อยทานเพลินเขาใช้มะม่วงพันธุ์ผสมนะทุกคนนะ อืม อืม feel มันแบบ มันเหมือนมะม่วงกวนที่ไม่เหนียวอะไม่ติดฟันนะทุกคนนะ เป็นมะม่วงอบแห้งนะทุกคนก็จะมีอีกรสหนึ่งนะที่เป็นแบบมะม่วงนะครับคลุกพริกเกลือทุกคนอันนั้นใครแบบชอบสายแซ่บนะแนะนำเลยนะครับมีความแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมลงตัวเราสามารถเก็บแล้วก็สั่งมาทานได้ง่ายๆเลย อืม อืม อร่อยสับปะรดเนี่ยเป็นพันธุ์ภูแลนะทุกคนสับปะรดธรรมชาติจากไร่แบบสดๆนะแล้วเขาก็เอามาอบนะครับทำให้มีความฉ่ำนะครับอบแบบไม่แห้งมากนะเวลาทานแล้วเนี่ยจะได้แบบรสชาติของสับปะรดฟินๆอืม แล้วอันนี้นะ มันเหมือนเป็นขนมทานเล่นที่แบบมีประโยชน์มากๆเพราะว่ามันคือสับปะรดแท้ๆทุกคน อืม และเนี่ยคือไม่ผสมน้ำตาล แท้ๆเลยอร่อย เปรี้ยวหวาน หอมแบบสับปะรดแท้ๆเลยอืม แล้วก็แบบนี้ครับสามแซ่บนะคลุกพริกเกลือดูที่ทุกคนเขาแบบทำเป็นชิ้นพอดีคำทำให้ตอนคลุกพริกเกลือนะครับน้ำตาลพริกเนี่ย เข้าไปแทรกซึมในเนื้อเนี่ยได้แบบพอดีเลยแบบซึมซับน้ำลายแตก อืม อร่อยมาก มันแบบสามรสที่นัว อืม หนึบหนับ อืม อร่อยสตรอเบอรี่ เอาสองสามชิ้นเลย อืม มะเขือเทศสามแซ่บ สามสี่ลูกเลยจ้ะ อืม แซ่บมากทุกคน ทางไร่ณฤทธิ์นะครับเขาใส่ใจทุกการผลิตนะครับสดสะอาดปลอดภัยไร้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามีอย.ด้วยนะครับอืม มั่นใจ ทุกอย่างได้คุณภาพแน่นอนใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่แฟนเพจไร่ณฤทธิ์อาหารเสริมสุขภาพดีได้เลยนะครับ อืม ขอตัวไปกินต่อกันทุกคนสั่งมาหลายๆอย่างรวมกันนะฟิน ป้อนครับ